ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวและทำเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาถ่ายงัวคอกให้พี่น้องรับชมนะครับ เป็นงัวคอกของบ่าวเอเองนะครับ สำหรับผู้ใดกำลังมองหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับอยากได้งัว เกรดพรีเมียมครับ คัดมาพิเศษเลยครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ มาให้พี่น้องนะครับ เลือกชมนะครับ ราคาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว บอยสิเปิดไปเทละตัวนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายทำคลิปครับพี่น้องนะครับ เอาเอาโคมแม่ลูกตัวแรกเลยครับพี่น้องนะครับแม่สูงร้อยห้าสิบสองนะครับหรือร้อยห้าสิบบวกนะครับตีต่ำๆได้ร้อยห้าสิบบวกนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ ลูกสาวช็อกโกแลตครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่นนะครับ แม่เป็น งัวลูกแรกนะครับเบิ่งลูกสาวแดงเข้มแสบตาเลยนะครับผม สำหรับผู้ใดกำลังมองหาอยากได้งัว แม่บอกแม่พันธุ์ไปเลี้ยงนะครับถือว่าเป็นงัวใจลูกเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับสมัยกี้ก็เป็นงัวเงินแสนครับพี่น้องนะครับ เบิ่งรายละเอียดต้นโตนะครับ หนังหนาซาใหญ่ครับลูกสาวเพิ่น ไปกินนมผู้อื่นซื้อนะครับ ลูกสาวช็อกโกแลตนะครับอายุประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือนนะครับ เอกสารใบหลอดครบนะครับเบิ่ง เม็ดสีมัน แดงเข้มแสบตาเลย แดดว่าจัดนะครับคันแดดจัดนี่บอกโอ้ บ่ต้องห่วงครับ นะครับ ไม่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกนะครับประกันตำหนิให้ แม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดราคาไว้ที่หกหมื่นเก้าพันนะครับต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง ภาคอื่นก็โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวใบไล่งัวไปให้เบิ่ง นี่ครับ ลูกเป็นงัวแดงเข้มนะครับว่าเป็นงัวดำนะครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง หนังหนาซาใหญ่ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับโคมแหลกครับพี่น้องนะครับเบิ่ง วันนี้บ่ได้ทายตลาดครับตลาดจืดนะครับ บังข้อเป็นบักเป็นบักเลยนะครับ หนังหนานะครับ เตรียมโตจัดๆนะครับอยากได้มองหาไปเลี้ยงนะครับซื้อโคมเดียวจบเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ละ หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ อันนี้แม่เพิ่นนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ เป็นแม่ท้องนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับท้องหกเดือนกับช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับตัวนี้ใหญ่หนานะครับใหญ่หนาตาสั่งเลยนะครับโคนหางใหญ่กระดูกงาม นะครับเบิ่ง ป้อยหางสวยนะครับสภาพเล็บไม่มีปัญหาครับพี่น้องนะครับ ถือว่า เป็นงัวยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับ เตรียมตัวจัดๆนะครับเดินลูกเดิน บ่ยางนะครับพี่น้อง ประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับ ประกันท้อง เบิ่งครับ ใหญ่หนาแห้งครับพี่น้องนะครับ เป็นงัวพุ่มๆอ่างๆนะครับ งัวพุ่มๆอ่างๆ ท้องสร้างอ่างลึกนะครับ เลี้ยงง่ายกินหญ้าเก่งนะครับทรงลูกงามนะครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาว่านะครับ เบิ่งบือเบิ่งลึงครับพี่น้องนะครับ วัวสูงร้อยห้าสิบบวกนะครับ ประกันร้อยห้าสิบบวกเลยนะครับ ตัวนี้ หนาๆใหญ่ๆนะครับสำหรับพี่น้องเฮาอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นห้านะครับ ประกันท้องประกันตำหนิเหมือนกันนะครับ สี่หมื่นห้านะครับ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ บอยจะไล่ให้ชมนะครับ เอาคนนี้ว่าอยากย่างครับเออย่างแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่ง เป็นงัวอ่างๆพุ่มๆครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ถือว่าใหญ่แห้งครับพี่น้องนะครับใหญ่หนาตาช้างนะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นงัวหัวโลนนะครับบั้นท้ายสวยประทัดหลังนะครับบ่ต้องห่วงเลยครับ นอกตั้งขาตรงครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับ เปิดอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ หัวโล้น ท้องกับช็อกโกแลตนะครับ จะเข้าเจ็ดเดือนนะครับ ตัวนี้ ตรวจท้องเรียบร้อยด้วยเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ เบิ่งครับถ่ายเปิดเปิดบานๆกกหางใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ เบิ่ง โอ้ตะหนอกตั้งนะครับ ขาตรงครับพี่น้องตัวนี้ เบิ่งหนอกปันงัวผู้ ผู้ใดพัฒนาสายพันธุ์ครับ อยากได้หัวโล้น งามๆนะครับ อันนี้ดังไปจุ่มดินนะครับ ไปไถดินนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันนะครับ ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเหมือนกันนะครับ ภาคอื่นก็โทรมาได้ครับพี่น้องนะครับ ส่งกันได้คือเก่านะครับ วัวสูงร้อยสี่ห้านะครับ งามดีครับพี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้องมาชมเบิ่งตัวจริงนะครับ อยู่บ้านห้วยเสือเต้นนะครับตำบลโนนน้ำเกี้ยงอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วัว ของ ฟาร์มเจ้าของเองนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งตัวต้นตัวเอานะครับปล่อยก็บ่อยากย่องหลายนะครับมาเบิ่งเอานะครับ มันจัง สิสมเงินหรือบ่สมเงินก็ ลองเข้ามาเบิ่งนะครับใบก็ว่ามันสมอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้ปลายหูน้องเขานิดเดียวนะครับ นี่ครับ เอา มักกระทักมากครับพี่น้องนะครับ ราคา ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานเลย เอานี่แหละครับพี่น้องนะครับ เบิ่งตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องเหมือนกันนะครับสูงร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องครับ สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับ ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อรองได้นะครับตัวนี้ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องนะครับอายุครรภ์สี่จะเข้าห้าเดือนนะครับ ประกันท้องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีเสียกเขาดังฟังซ้ายของตัวงัวนิดเดียวครับพี่น้องนะครับ ไม่เยอะครับ ตอนนี้มีเขาจะแจ้งก้อนตลอดนะครับเขาจะแจ้งก้อนเบิดนะครับให้พี่น้องสบายใจนะครับ ผู้จะซื้อจะขายนะครับเบิ่ง นี่แหละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับต่อรองได้นะครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ จะเข้าห้าเดือนแล้ว เป็นงัวสูงเยอะอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เบอร์ลึงก็ถือว่าสวยงามนะครับบันทายดีนะครับ ทายดีทายงามครับพี่น้องนะครับกลมโบดูดเลย สำหรับผู้ใดกำลังมองหาครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับประกันท้องประกันตำหนิให้นะครับ สูงร้อยห้าสิบ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับ เอางามๆเลย เดี๋ยวเบิ่งบันไทยจักหน่อยครับพี่น้อง เนี่ย กกหางใหญ่ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวสุดท้ายแม่ลูก น่าจะเป็นโคมสุดท้ายครับพี่น้องนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ อยู่ไกลแหน่จักหน่อยนะครับ แม่หัวโล้นทำเขานะครับหัวโล้นเฮ็ดเขาตัวหน่อยครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง สูงร้อยห้าสิบบวกคือกันนะครับเป็นแม่ลูกตัวผู้ นะครับ เบิ่งลูกครับพี่น้องแข้งขานะครับเจ้าของเก่าว่าลูกสามหนึ่งครับพี่น้องนะครับเอกสารบ่ได้มาเลยครับ เบิ่งแข้งขาเบิ่งต้นโตนะครับอ้วนบึกนะครับงวดสี่เดือนครับพี่น้องนะครับ งวดสี่เดือนนะครับอ้วนบึกๆเลยนะครับลูกชายเพิ่นอันนี้แม่เพิ่นครับพี่น้องนะครับสูงร้อยห้าสิบนะครับ งามครับพี่น้องนะครับ ก้มนี่สามหมื่นเก้าพันนะครับ ต่อรองได้คือกันครับพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวค้างคอกนะครับเล็บบ่จิกปานใดครับพี่น้องนะครับแต่ก็บ่ถึงกับเพิ่งบ่โทษครับพี่น้องนะครับ เบิ่งครับ แม่สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับผม อันนี้ก็ประกันตำหนิให้เหมือนกันนะครับแข้งขาหูตาสะดือนะครับ แต่เล็บแม่เพิ่นบ่จิกปานใดครับพี่น้องนะครับ โอ้แต่ว่าคอแข้งคอขาลูกนะครับปันท้ายกกหาง ปานงัวเลือดลอยครับพี่น้องนะครับเบิ่งขามัน โอ้ยว่ามันหลักเสาเฮียน สำหรับผู้ใดกำลังมองหานะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ แม่ก็ไปคุ้นอีกจักหน่อยนะครับนายได้ผสมครับพี่น้องนะครับ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานด้วยนะครับ แข้งขาใหญ่ตกหลุมซ้ำ แข้งขาใหญ่บั้นท้ายสวยนะครับแม่ก็สดนะครับแม่เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับกับบ่าวเอไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์ขึ้นให้นะครับ หรือติดต่อนะครับผ่านบ่าวเอโดยตรงเลยครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า สาม หก สอง ห้า เก้า แปด สี่ หนึ่ง ครับพี่น้องนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก สอง ห้า เก้า แปด สี่ หนึ่ง นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ มักจังใดก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ ราคาต่อรองได้ทุกตัวครับพี่น้องนะครับ เปิดไว้นะครับ ให้พี่น้องเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ว่าทุกตัวประกันตำหนิให้คัดมาพิเศษแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับหนาบึกๆจังซี่ละนะครับลูกสามหนึ่งนะครับ อือ หนาแห้งครับพี่น้องงัวหน่อยตัวนี้แข้งขาใหญ่นะครับบ่อยบ่เคยซื้องัวเถือกที่ขาใหญ่ปานนี้มาก่อนครับ ตรงขามันครับทรงพลังนะครับ เอาไปคุ้นก็ได้นะครับ ไปเลี้ยงอีกก็สบายครับพี่น้องนะครับ เอา มักก็โทรมาพูดคุยกันเบิ่งนะครับผม หลายเบอร์หลายขนาดนะครับนี่ครับเบิ่งมุมไม่ไกลครับพี่น้องนะครับ มีฝากพี่ฝากน้องหาเบอร์นะครับเอา มักก็พูดคุยกันมากครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอา คลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ